เอออุ๋งอิ๋งเนี่ยโดยเฉพาะเพลงที่ร้อง featuring กันเพลงอะไรนึ่งข้าวให้พ่อแน่
หนึ่งเขาให้พ่อแน่ครับ
แล้วต้องขอบคุณมากนะ คุณเป็นคนสร้างคนเนี่ย แล้วเด็กที่ไม่มีโอกาสเลย วันนั้นผมดูรายการที่มาซุปเปอร์หม่ำนะหม่ำก็จะร้องไห้ ผมดูอยู่ทางบ้าน ผมก็น้ำตาไหลนะ ชีวิตของเด็กคนเนี้ย มือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับเสมอ ขอบคุณที่สร้างเพชรเม็ดใหม่ขึ้นมาประดับวงการตลอด ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
หลายคนคงได้ดูไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับรายการโจ๊กตัดโจ๊กครับ มือของผู้ให้ย่อมสูงกว่ามือผู้รับเสมอนั่นเอง นั่นก็คืออ่าวลีเด็ดนะครับของป๋าโน้ตที่ออกมาชื่นชมบอสโจนั่นเองครับ ที่ปลุกปั้นนะครับแล้วก็สร้างคนอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นมานะครับป๋าโน้ตนะครับก็ยังเผยด้วยนะครับว่าติดตาม story น้องมาตลอดนะครับได้ดูเรื่องราวน้องมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ติดตามผลงานของบอสโจด้วยนะครับซึ่งป๋าโน้ตนะครับก็อาจจะเป็นทีมงานขอบตาดำเหมือนพวกเราก็ได้นะครับทุกคนและอุ้มได้ยินคำพูดแบบนี้ของป๋าโน้ตแล้วนะครับอุ้มรู้สึกว่าปลาบปลื้มใจนะครับแล้วก็ดีใจแทนบอสโจด้วยนะครับที่ได้สร้างคนที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับการเป็นผู้ให้นะครับมีความสุขใจนะครับทุกคนนะเวลาเราให้ใครหรือว่าเวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ยที่เราได้ช่วยเหลือคนหรือที่เราได้แบ่งปันคนนะครับอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมือนกันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเป็นคนที่ชอบแบ่งปัน เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่านะครับซึ่งตรงนั้นแหละนะครับที่ทำให้นะครับสุขใจนะครับแล้วก็สุขกายสุขใจแล้วก็มีแต่ความเจริญนั่นเองนะครับนะก่อนจะไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็ฝากคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับดีใจแทนบอสโจมากๆเลยนะครับมากันแล้วครับทุกคนสำหรับรายการโจ๊กตัดโจ๊กนะครับรับเชิญบอสโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาในรายการนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ
อันนี้เป็นช่วงของบอสโจแล้วนะครับใครชมแบบสดๆบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
เจ้าได้กับขอกำลังใจจากแฟนๆ ทางบ้านครับให้กำลังใจนุ่มโจโยมนินครับขอกำลังใจครับ
นี่ มาแล้วมาแล้ว อ๋อ
อุ๋งอิ๋งออกมาก่อนเลยเหรอ
อุ้ยลูกออกมาก่อนเลยเหรอ อุ้ยลูกสาวออกมาก่อนเลยนะครับหอบฝันมาหลังห้าน นี
เด็กตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน
่
ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก
วันนี้สวยมากทุกคน
ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้
พี่ไอซ์ปรบมือให้เลยนะครับ
สุดยอดเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
ลูกเก่งมาก
ทุกคนขนลุกอีกแล้ว
ค่ะ
ตื่นเต้นบ่มานี่
ตื่นเต้นค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้น ยังไงลูก
พี่โจ
ดีสุด ยังไงลูกเก่งที่สุดสำหรับพ่ออยู่แล้ว
พี่โจ พี่โจคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ พี่โจเก่งที่สุดเลย ในที่สุดพี่ก็ทำสำเร็จแล้ว
ขอบคุณหลายๆครับ
อะไรครับอะไร
แต่ถ้าอยากให้ดีก็นี่เนี่ย
เป็นเพลงกลึ่งมิวสิกวิดีโอนะครับ
อยากให้เฮา กลับมาหักกันคือเก่าเลยบ่
ยังไงหนูขอเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ แต่เรื่องของเรา คงเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
บ่เป็นหยังพ่อบ่ต้องเสียใจดอกจ้าเดี๋ยวลาหาให้ใหม่เนาะ
ฮะ
เดี๋ยวลาหาให้ใหม่
ผู้หญิงคนนี้
อุ๋งอิงบอกเดี๋ยวลาหาให้ไหมนะครับ
พ่อสิหักเขาตลอดไป หักตลอดไปจนบ่มีมือสิเปลี่ยนแปลง
อ่ะแล้วก็เข้ามาเพลงบอสโจนะครับ อุ๋งอิงมารับเชิญแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
ฟ้ายังมี
ด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับน่าจะมีลิขสิทธิ์นะครับสำหรับใครที่ได้ดูบ้างนะครับคอมเมนต์มาหน่อยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงน่ารักมากครับทุกคนและต้องขอชื่นชมบอสโจนะครับว่าบอสโจเนี่ยเสียงเหมือนพี่ติ๊กชิโร่มากเลยนะครับนะครับใครได้มีโอกาสได้ดูนะครับคอมเมนต์มาหน่อยว่าบอสโจเนี่ยเสียงเป็นยังไงบ้างทุกคนเราอึ้งมากว่าบอสโจแบบคือร้องเพลงแนวเนี้ยเข้ากับบอสโจมากนะครับแล้วเราอ่ะอยากให้บอสโจร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบนี้บ้างครับทุกคนคือชอบมากมันดูเท่มันดูแบบดูคือเป็นบอสโจเลยนะครับแล้วก็สำหรับรายการนี้นะครับทุกคนนะคนที่ชนะนั่นก็คือคนคุณท็อปนรากรนะครับแล้วก็บอสโจก็ได้อันดับที่สองนั่นเองนะแล้วก็อันดับที่สามก็คือนางเอกแป้งเสียงอีสานนะครับทุกคนเรียกได้ว่านะครับอ่าอุ๋งอิงน่ารักมากแล้วก็เปล่งเสียงออกมาคือขนลุกมากๆเลยนะครับแล้วก็น้องออกมารับเชิญแค่แวบหนึ่งนะครับแต่โอ้โหเรียกได้ว่าเรตติ้งก็น่าจะพุ่งพอสมควรนะครับคนเนี่ยเข้าไปดูในไลฟ์สดคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงและอุ้มก็ยังอึ้งกับเสียงของบอสโจอีกเช่นเคยนะครับนะสำหรับใครที่อยากดูเต็มๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง Workpoint เข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับแล้วก็เพลงนี้ก็อาจจะติดลิขสิทธิ์นะอุ้มก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับ
หน้าตาโง่ๆก็พอหูโตว่าถูกสวมเข้า มันจบลงแล้วในคำว่าเรา เธอแอบมีเขา ตอนเราห่างกัน หักแปรลมแปรตายเฮ็ดดีสำใด ก็ยังเลือกมัน เอ่ยคำลาด้วยข้อความสั้นๆว่าความสัมพันธ์มันไปต่อบ่ได้ สิให้มันจบแบบใด คือขี่ใส่ใจอายคักแท้ลาคำเว้าว่าฮักฮักกัน ซ้ำฟ้า แม่นคนหรือมาเคยจะอ่อนพี่ ขี่ไม่มาหอมน้องพยอมลืมอายคนนี้ แอบแลนน้ำเขาที่ลีคันสิจบแบบนี้บ่เท เด้อนา มือเจ้ากินดองอายสิฟ้องใส่งานว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยต้มเคยแอบไปมีผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจหักไผ บ่หักจริงสิสาบสิแซงให้เจ้าถือเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกเด้อนา
ผมเนี่ย ถือว่าผมเป็นตลกดาวรุ่งนะยุคนั้นนะ คอนเสิร์ตติ๊กฮีโร่ต้องมีผมตลอดนะเขาร้องเพลงนึกถึงบรรยากาศเก่าๆในปีสามสี่สามสี่สามสามสามสี่สามห้าไม่น่าเกินปีไม่ได้ไม่น่าประมาณนี้แหละยุคนั้นนะแล้วคนที่หาเสียงเหมือนพี่ติ๊กในยุคนั้น ไม่มีนะ ยากมาก คนที่ร้องตามต้องเสียงต้องสูงมากด้วยนะแล้วเอ๊ะโอ้อะไรไม่รู้ถ้าคนฟังลูกทุ่งฟังรำคาญนะ เอ๊ะโอ้อาของเขาทั้งนั้นเลยถือว่าวันนี้โจร้องได้ยอดครับสุดยอดจริงคนอีสานทำได้ทุกอย่างครับ ผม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 ด้วยครับผม
ครับขอบคุณครับ
เอาตัวเองก็ไปเกี่ยว
คุณยมนินเนี่ย
ไม่ไอ้ใคร
เนี่ยเขาชื่อจริงยมนินนะ
ครับ
จริงบางคนไปอ่านว่ายมนินยมนินไม่ใช่จริงอะยมนินชื่อเขาผมติดตามผลงานเขาเพราะผมผมชอบเด็กคนนี้ตั้งแต่เห็นครั้งแรกเลย
อุ๋งอิงเลย
อ่าผู้หญิงเนี่ยโดยเฉพาะเพลงที่ร้อง featuring กันเพลงอะไรนึ่งข้าวให้พ่อแน่
หนึ่งเขาให้พ่อแน่ครับ
แล้วต้องขอบคุณมากนะคุณเป็นคนสร้างคนเนี่ยแล้วเด็กที่ไม่มีโอกาสเลยวันนั้นผมดูรายการที่มาซุปเปอร์หม่ำนะหม่ำก็จะร้องไห้ผมดูอยู่ทางบ้านผมก็น้ำตาไหลนะชีวิตของเด็กคนนี้ มือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับเสมอขอบคุณที่สร้างเพชรเม็ดใหม่ขึ้นมาประดับวงการตลอดขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ฟังเสียงน้องโจแล้วแบบเก่งมาก แต่ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เสียงจริงของเรานะ แต่ว่าทุกอย่างคือต้องยอมรับว่าเก่งจริงๆเลยนะคะ วันนี้ทำได้ดีค่ะ
ครูครับ
ความเป็นหมอลำ ความเป็นหมอลำนี่จะมีความเป็นวาไรตี้สูงมาก เหมือนกับว่าใครก็ตามที่ไปยืนอยู่บนพื้นที่หมอลำเนี่ยจำเป็นต้องเก่งให้รอบด้านที่สุด อย่างวันนี้พี่โจนี่มาในนามหมอลำนะ แต่เขาก็ร้องเพลงในแบบของพี่ติ๊กชิโร่ได้ในระดับที่น่าพอใจอย่างยิ่งเลย วันนี้เก่งมากครับ
พี่หอยครับ
คือเมื่อกี้นั่งฟังครูสลาแบบเฮ้ยพี่โจเนี่ยเมื่อคืนนี้เพิ่งปิดปิดวิกมาล้านนึงอ่ะ มันยุคนี้หมอลำ
ยากมาก
ยากมากนะฮะผมยังโอ้โหทึ่งแบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะแล้ววันนี้พี่มาร้องเพลงคืออารมณ์เพลงอ่ะหรือการร้องต่างๆมันได้หมดเลยแล้วพี่เก็บรายละเอียดทั้งหมดทั้งท่าเต้นทั้งทั้งการถือไมค์ทั้งอะไรก็แล้วแต่ผมว่าเสียงพี่มาทางโซนนั้นเลยชื่นชมครับ
พี่ไอซ์ครับ
คือความสุดยอดของพี่โจเนี่ยพี่ๆทุกคนพูดไปหมดแล้ว แล้วก็มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ทั้งประเทศยอมรับเลยครับ จริง ๆ แล้วพี่โจมีเสียงที่เหลือมาก แล้วก็เชื่อว่าถ้าพักผ่อนเพียงพอเนี่ย เพลงในวันนี้พี่โจทำได้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำแต่ว่าร่างกายของคนเราอะครับคือด้วยความที่พี่โจทำงานทุกวันอย่างที่พี่โจบอก และพี่โจร้องทุกวัน การออกเสียงในบางอย่างเนี่ยมันอาจจะช่วยเราได้ถ้าเราเรียนรู้วิธีการออกเสียงแบบลักไก่ อย่างเช่นโน้ตตัวสุดท้ายที่มันเป็นท่อนหลบเสียง ฮ่าฮ่า มันใช้ลมตรงเนี้ยมากกว่าการออกเสียงว่าฮูฮู มันจะไม่เป็นไรเลยถ้าถ้าพี่โจแบบเปลี่ยนมาใช้คำว่าฮูฮูแทนแบบเนี้ยมัน
ฮีฮีได้ไหมฮีฮี
ฮีฮู ฮูแล้วกันนะครับอันอันเนี้ยด้วยด้วยด้วยความด้วยความเป็นห่วงจริงๆ พี่โจเปลี่ยนจากฮ่า มาเป็นฮู แทนความเก่งของพี่โจยังเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมแน่นอนแต่ว่ามันจะสามารถ save พลังงานเราได้มากขึ้นในความเก่งกาจที่เรามีมันจะใช้งานได้ยาวนานขึ้นครับครับ
ครับผมนะฮะอ่ะนี่คือผลงานของพี่โจนะฮะเชิญน้องๆสองท่านที่กลางเวทีครับเชิญครับผม
วันนี้คุณโจมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งจริงๆแม่นึกว่าพี่ติ๊กชีโร่มาเอง แล้ววันนี้ใครจะเป็นแชมป์มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ